สวัสดีค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ กับโปรโมชั่น ฟอร์ด by เนนะคะ วันนี้นะคะเนมีรถรีวิวนะคะ เป็น ฟอร์ด Everest นะคะ คันนี้นะคะ ชุดแต่งหล่อๆเลยค่ะ กับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide body นะคะ พร้อมกับท่อ เอส เค เอช นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าคันนี้นะคะจะหล่อขนาดไหนนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ซึ่งลูกค้าก็เลือกเป็น Wide body นะคะ ซึ่ง Wide body ตัวนี้นะคะ จะเลือกเป็นสีดำดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้ก็จะมีกระจังหน้านะคะ กันชนหน้านะคะ พร้อมกับคิ้วล้อนะคะ จะเป็น Wide body นะคะ แบบนี้เลยมาพร้อมกันแบบนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟนะคะ ไฟนี้จะเป็นไฟ daytime นะคะ แบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็มาดูที่ไฮไลท์ของเราก็มีไฟ Mustang เพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เป็นไฟ Mustang สามขีดนะคะ พร้อมกับวงแหวนนะคะ ตรงนี้นะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองนะคะ มันจะกระพริบเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย ติดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อจะเป็นขนาด อ่า อันนี้จะเป็นประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ อันนี้ซึ่งมันจะมาพร้อมกับทั้งเซตเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพิ่มโป่งตรงนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นการ อ่า ทำการอัปเกรดขึ้นมานะคะ เป็น wide body นะคะ ตรงนี้จะโป่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการครอบออกไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะใช้เวลาทำหลาย ค่อนข้างจะหลายวันหน่อยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบแต่งสไตล์นี้นะคะ ก็ทักเนมาได้ตลอดนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบว่าสายลุยนะคะ สายแคมปิ้งต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อแม็กกันนะคะ ล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อเป็นยางออฟโรดนะคะ อันนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ จะเป็นยางจะเป็นของแอมนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นยาง เอ ที All Terrain นั่นเองค่ะ ขนาดยางนะคะ ซีรีส์ก็จะอยู่ที่ สาม สามศูนย์ห้า นะคะ ทับ ห้าห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ชอบลายแบบนี้ก็ทักได้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราไม่ได้ยกนะคะ ตรงนี้ก็เป็น standard นะคะ แต่ก็จะไม่ติดซุ้มนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ อ่า เป็น อันนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ สองจุดศูนย์ เกียร์ สิบ สปีด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ อันนี้ออฟโรดก็เอามารีวิวให้ลูกค้าดูแบบดิบๆเลยนะคะ สำหรับด้านชุดครอบต่างๆนะคะ ก็ใส่เป็นครอบดำนะคะ แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นครอบกระจกหรือครอบในส่วนของมือจับเบ้ารองมือจับนะคะ เป็นงานสีดำนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังสีคอนยักค่ะ นี่ค่ะ สีคอนยักก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายเนี่ยจะอยู่ที่ราคารวมสีคอนรวมเบาะคอนยักแล้ว แล้วก็รวมสีขาวมุกแล้วนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ ข้างในพอดีข้างในเราใส่ของนะคะนี่ก็เปิดให้ดูนะคะว่าเราใส่มันมันใส่ของแบบ ใหญ่ๆได้แบบสบายๆเลยนะคะอันนี้รองรับน้ำหนักได้ถึงเก้าร้อย เก้าร้อยกิโลเลยทีเดียวค่ะอันนี้เราใส่ท่อทั้งใบเลยนะคะคืนกับลูกค้านะคะส่งอันนี้ไว้ส่งส่งมอบให้กับลูกค้านะคะเราก็จะ ขับรถไปแบบนี้เลยนะคะส่งมอบลูกค้านะคะลูกค้าเลือกช่องทางได้นะคะว่าจะให้ส่งในช่องทางไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ ส่งรถสไลด์หรือว่าจะให้ขับไปนะคะก็บอกได้นะคะอันนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้านหลังจะเขียนว่า โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะเดี๋ยวดูข้างในกันนะคะอันนี้จะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะเบาะข้างหลังก็เป็นไฟฟ้านะคะนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูเลยค่ะว่าบรรทุกของใหญ่ๆได้นะคะคุ้มมากๆเลยค่ะซึ่งค่อนข้างจะเป็นอเนกประสงค์ที่ค่อนข้างจะคุ้มมากๆนะคะไว้นั่งก็ได้หรือบรรทุกสัมภาระก็ได้นะคะตรงนี้นะคะนั่งก็นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะคะ แบบนี้เลยข้างในกว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะคะก็เตะแล้วก็เปิดประตูได้ปิดจากตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดู ท่อกันนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนท่อใหม่นะคะเป็นเป็นท่อ เอช เค เอส นะคะอันนี้ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งเซตเลยนะคะของเก่าเราเปลี่ยนคืนให้กับลูกค้านะคะเสียงมันก็จะดูหล่อนิดนึงนะคะตรงนี้เดี๋ยวนี้ขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็น เสียงท่อของเรานะคะก็จะออกเอ่อ ฟังแล้วแบบ จะลื่นหูนิดนึงนะคะอันนี้ก็ในการทำท่อนี่ก็มีทั้งมีข้อดีนะคะก็คือทำให้เราประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้นะคะเราเปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะคะอันนี้นะคะ แบบนี้นะคะ อ่านี่ค่ะ แล้วก็ที่ไฟนะคะไฟของเรานะคะไฟท้ายนะคะไฟท้ายของเราจะเป็นไฟท้ายแบบ จี แอล ซี นะคะอันนี้จะเป็นโคมสีแดงนะคะซึ่งเวลาเราใส่ไฟท้าย จี แอล ซี อันนี้เป็นโคมสีแดงตอนนี้เนี่ยก็เปิดไฟอ่าเป็นไฟเป็นไฟฉุกเฉินอยู่นะคะก็จะเวลาเราเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้เลยเช่นกันค่ะแล้วเวลาเราเบรกตรงนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เป็นสีแดงนะคะแล้วก็คาดท้ายค่ะคาดท้าย Everest แบบมีไฟนะคะตรงนี้นะคะก็เวลาเราเบรกนะคะจะเป็นสีแดงนะคะแล้วก็เวลาเราถอยก็จะเป็นตัวหนังสือ Everest เป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้เราก็ทำเป็นพ่นสีนะคะพ่นสีกันชนท้ายนะคะเป็นสีดำเงานะคะเซตนี้นะคะ เซตนี้อ่าคันนี้แต่งแบบนี้จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงแล้วก็ใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่าเราเราครอบมาหมดเลยนะคะเป็นงานครอบ wide body ทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่ รับชมคลิปอยู่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนด้วยนะคะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะดูรอบๆคันกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะติดฟิล์มแล้วนะคะเป็นฟิล์ม เอ เอ Ceramic Film นะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวพามาดูด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะ มีฝุ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ารีบแต่งแล้วก็รีบส่งลูกค้านะคะ อันนี้นะคะเป็นเบาะเบาะสีคอนยักนั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ เบาะหนัง แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ปรับหกทิศทางนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ สามารถเปิดไฟเป็นไฟสูงอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัย พร้อมกับ Cruise Control แล้วก็พร้อม Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่างรถคันข้างหน้านั่นเองค่ะ ในส่วนของจอนะคะ จอจะเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะ อันนี้นะคะ จอขนาด แปด นิ้ว อันนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ซึ่งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะสามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ โหมดนั่นเองค่ะ แล้วก็มีระบบช่วยลงทางลาดชันนะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ อันนี้จะเป็นล็อกเฟืองท้าย เฟืองท้ายจะเป็นล็อกเฟืองท้ายแบบไฟฟ้านะคะ ใช้ใช้พร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ four low นั่นเองค่ะ มีระบบช่วยถอยจอดเทียบข้างนะคะ แล้วก็ระบบเตือนเวลาเราถอยออกข้างนอกนะคะ เกียร์สิบ สปีดนะคะ อันนี้นะคะ เป็นเกียร์ สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้หรือโหมด manual ได้นะคะ มาพร้อม panoramic moonroof นะคะ ด้านบนนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ปุ่มนี้ก็จะเป็นการปรับ ปรับก็คือปรับในส่วนของการเปิดด้านบนเลยนะคะ เป็นทางลัดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เวลาแบบวิ่งต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถ รับอากาศดีๆนะคะ อากาศสดชื่นเข้าไปปอดได้นะคะ ช่วงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เปิดในส่วนของด้านหลังนะคะ เปิดอย่างเดียว ขออนุญาตปิดนะคะ อ่า ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็พิเศษเพิ่มเติมนะคะ เราติดตั้งนะคะจากเอ่อ ฟอร์ด นะคะ เป็น Wireless Charger นะคะ ก็สามารถชาร์จแบตได้ง่ายๆนะคะ เวลาเราวางโทรศัพท์นะคะ ก็วางไว้แล้วก็ชาร์จแบตได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ติดตั้งจากโชว์รูมได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการติดตั้งก็แจ้งเนได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ติดในส่วนของมันจะมาเป็นเซตนะคะ พร้อมกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถด้วยนะคะ แบบนี้ อ่ากระจกก็เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ แบบนี้เลยค่ะ ข้างในก็กว้างสบายนะคะ แล้วก็ในส่วนของ คอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลเดินได้สีออกสีคอนยักเหมือนกันนะคะ พร้อมกับตรงนี้นะคะ เป็นสีเงานะคะ พร้อมคำว่า Everest นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คันนี้ราคาจำหน่ายนะคะ รวมแล้วนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นก็มีหลากหลายโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าเป็นในส่วนของส่วนลดเงินดาวน์นะคะ หรือว่าลูกค้าจะให้เราแต่งแบบนี้นะคะ หรืออยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ทักเนได้มาตลอดเลยนะคะ เนก็แนบ เบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะ พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ นะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้เนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของ Wide Body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย